ไม่ปลื้มกูตัวติดได้ก็ไม่มีปัญหากว่าป้ากูจองยัง กูจองออกแล้วไปยังไงกู อันกูจองเออก็รู้จักเป้ผู้คุมผู้ขับเรือจำ มึงข้าไม่กูให้กูจองกว้างไงดัง แต่อะไรข้าไปแล้วทำไมดีนะใหญ่ก็ยีกอกันใช่ เห็นดูกันแล้ว ใช่กูจอง อีเสียเจอแล้วจะควักกันไป ร้อยนายว่ามันเก่งควักร่างเลย อยู่ตำรวจยุคนี้กว่าป้า รู้อยู่แล้วว่ายุคนี้เศรษฐกิจมันตกสะเก็ด เจ้งว่าไปรักอยู่กับเมียนู่นนุยครับไม่ต้องกลัว ให้นู่นนุยติดเรื่องคดีหลักแม่ก้อยก็ติดเตะกว่าไร ว่าบ้า ติดคดีหลักแม่ก้อยกับทำใจหลักไอ้ไรอยู่ต่อ กันเพื่อนแก้เมียไม่เคยยอมไหม เตยไอ้เตยรู้แต่ว่าปนานไม่มีปัญหาจริง กว่าบ้านี่จีบเมียเพื่อนบ้าไปต้องเออปิดจีน ปิดจีนเออมึงต้องคิดจะกัน ที่นาก็แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ให้ได้มังไอ้ต้นหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองห้ามลักทรัพย์สามที่อยู่อาศัยสี่ยารักษาโรคอ่อนกันให้เปรตนู่กัน ตามไรไม่รู้ไรพุทธ ยารักษาโรค สบายตายห้องอันขึ้นไปบนห้างกับกูว่าจื้อ ว่ากล่าวกันกล่าวกันปลำจนกูโตเหลืองถอยไปเจอใจเอวกูพอไปถึงปั๊บว่าไอ้เจ้ามาแล่ที่ใจเอวฉันที่ฉันเต่าได้ เหยียกไม่มายืนเจ้ยกูมาแล่ที่ฉันเต่าได้เข็มขัดนี้ ยืนเจ้ยทีนี้กูเล่นกลางกูน้องเข็มขัดเส้นนี้เท่าไหร่ ทำไมเล่นกูช่วยมือหลากลุดเตี่ยมนี้ โตกเสียหกรอยกู ใช่รัววุ่นใกล้เสื้อก็กันแล้ว พอวันหลังกูเกลียดกูกล่าวว่าไปแก้แค้นนะเหลือไปแก้แค้นเออไปถึงยืนอยู่ติดตรงนั้นเนี่ยกูไอ้เจ้า วันนี้พี่มาแก้แค้นแล้วกูกำวัน เบิ้ลเลือวันนั้นใช่เจ้าก็ง้างแลยืนอยู่อ้าว โตก็เจ้าก็ง้างเออวันนั้นกูแข้งนี่กูนึกว่าโรบุนบาครัน จีบเมียเผือนไม่ได้ต้องเออคุยบอกคนเราจีบเมียเผือนนั้นมันอันตราย ถ้าจีบเมียเผือนจีบแม่ไม้ดีว่าอย่าปล้ำ จีบแม่ไม้เนี่ยตีตายมันตายเพื่อ ไม้ปั้วมันไม้ปั้วเนี่ยแต่โบกว้าวก็ลุยเออ คุยบอกให้ถ้าสมมติว่าเคยเป็นไม้ลูกสักคนนะในหมู่บ้านนะอ่าคุยบอกให้โบจีบลุยหมดเออ กำนันนั่นจีบ เออผู้ใหญ่ยาจีบอบตยองจีบ เออเนมก็จีบดวนได้ตายเลยอย่างจีบว่ะ จีบเป้นี่ แล้วตึงครูจีบกำนันจีบอบตจีบแล้วกูแกล้งมึงกี่คนเตียนฮะ ถ้าจีบแม่ไม้กูแกล้งกี่คนถ้ามึงไปจีบกับกันเหล่าปืนกี่บอกไอ้แกแต่ก่อยจองให้ยิง กูทำอะไรที่ว่าปืนกี่บอก แต่ถ้าจีบเมียก็จีบเมียก็ระวังบอกเดียวแต่แต่บอกกองพัวมันเลยได้ตายเลย บอกเดียวก็จริงแหละโตแต่บอกเดียวชุกกัน บอกจิบบอกดิบกับบอกเดียวจุกกันหน่อยเลย กูเอาสิบบอกดิบอันนี้กูถือว่าป้าเป็นตึงลงทุนต้านก็ได้กำไรแล้ว ทีนี้นายโตมาได้ครับ มึงนี่แจ้งว่าไปรักอยู่กับเมียไอ้ติง <laughs> หมดเบื่อเลือแล้ว ร้อยเปลี่ยนเบื่อง่ายมัน ไปเลยนะไอ้เต็งมาแล้วมันเดือดร้อนในโต๊ะมึงอ่ะไอ้เต็งเดือดร้อนเลยกูมันจะกูเก็บเรากูซ้อมดู มันจะไม่ปัญหากูนั่น มันจะกูเก็บเราหรอกกูเก็บกูซ้อมกันดู มันจะไม่ซ้อม ซ้อมนั่นเลยต้องรู้จะปนานมันจะกูเก็บเราเรา แล้วไปแลกแกกูพัฒนาอย่างดีเลยเมียไอ้เต็งควัน